สิ่งที่ท่านรองวันชัยบอกเมื่อสักครู่คือการทำงานต่างๆเนี่ยมันเหมือนไม่สามารถทำงานได้หน่วยเดียว เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ องค์กรหลาย ๆ หน่วยงานเป็นอย่างมาก การบูรณาการต่างๆ เพื่อจุดหมายเดียวกันสุดท้ายก็คือว่าให้บริการพี่น้องประชาชน อันนี้คือส่วนสำคัญ เวลาการที่จะบูรณาการต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคมีวิธีการต่างๆเนี่ยเราใช้เทคนิควิธีการยังไงฮะให้การบริหารราชการต่างๆ เป็นไปด้วยความราบรื่นสำคัญจุดหมายปลายทางคือพี่น้องประชาชนท่านรองวันชัยก่อนฮะ
ครับผมก็ คือเทคนิคอย่างแรกเลยของการประสานงานบูรณาการระหว่างหน่วยรัฐก่อนหน่วยงานของรัฐก่อนก็คงต้องเปิดใจ
ฮะ ครับ
นะครับเพราะการทำงานเนี่ยของแต่ละหน่วยเนี่ยจะมีความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน นะครับแล้วก็เขาอาจจะมี เรียกว่ามีสมดุลที่ไม่เหมือนกัน นะครับผมจะต้องขอเรียนว่าอันเนี้ย ผู้บริหารเนี่ย ระดับสูงสุดเนี่ย
ฮะ
ยกตัวอย่างเช่นรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็จะมีบทบาทมากในเรื่องนี้
ครับ
ในการที่จะกำกับดูแลเพื่อแก้ปัญหาในลักษณะบูรณาการระหว่างหน่วยงานของรัฐ
อืม
นะครับอันนี้เป็นเทคนิคสำคัญนะครับแล้วก็จะต้องมีการทำงานร่วมกับภาคเอกชน
ฮะ อืม
ซึ่งการรับฟังภาคเอกชนเนี่ยผมคิดว่าเป็นบทบาทที่กระทรวงพาณิชย์ทำเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพื่อให้การแก้ปัญหาเนี่ยถูกจุด
อืมฮะ ครับ
นะครับและในขณะเดียวกันภาคเอกชนก็เริ่มจะเข้าใจภาครัฐ
ฮะ
ถึงข้อจำกัดต่างๆที่กฎหมายมีอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยอย่างที่ผมเรียน ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของ ผู้นำนะครับที่จะต้องช่วยกันบูรณาการให้ราบรื่น
ฮะ อ่าฮะ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือการเปิดใจ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการทำงานกับภาคเอกชนนะครับที่ผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญ
อืม ฮะ
ครับ